สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันมาซื้อของที่เดนเวอร์โคโลราโดนะคะ มาซื้อของที่ร้าน Lao Market นะคะ แล้วก็ซื้อเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวถึงบ้านแล้วจะรีวิวให้ดูนะคะว่าซื้ออะไรมามั่งทุกคน วันนี้วันหยุดนะคะ ก็ออกมาซื้อของเอเชียนะคะ เพื่อจะตุนไว้กินหน้าหนาวนะทุกคน เพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลาออกมานะคะ ทุกคนวันนี้ก็มีเวลาก็เลยออกมาซื้อนะคะเดี๋ยวยังไงเจอกันที่บ้านค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันพุธนะคะ วันนี้วันพุธที่เท่าไหร่ เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะคะ วันก็ตื่นแต่เช้าเลยทุกคนไปที่เดนเวอร์โคโลราโดนะคะ เพื่อจะไปที่ร้าน Lao Market นะคะ ซึ่งเป็นร้านขายของเอเชียเรานะ แล้วก็วันก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะทุกคนเดี๋ยววันจะรีวิวให้ดูนะคะว่า <laughs> มีอะไรบ้างนะคะที่วันซื้อนานๆวันจะได้ไปทีนะคะ ไม่ใช่แบบว่าไปทุกเดือนนะทุกคน บางทีก็เป็นปีเลยนะวันถึงได้ไปที่โน่นบางทีก็หกเดือนไปทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าไปทีหนึ่งวันก็ซื้อของมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็วันนี้ไป ขับรถออกไปตอนประมาณจะ แปดโมงเช้าแปดโมงครึ่งประมาณนี้นะคะ ก็ไปถึงโน่นประมาณ เกือบสิบเอ็ดโมงครึ่งนะทุกคนสิบเอ็ดโมงหรือแบบเกือบถึงเที่ยงนะคะไหวคูเปอร์ไว้บ้านนะทุกคน คูเปอร์อยู่บ้านคนเดียวประมาณสิบชั่วโมงอ่ะทุกคน นี่วันเพิ่งมาถึงบ้านนะคะ ก็ประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ ก็เอาของขึ้นมาวางไว้ตรงเคาน์เตอร์นะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะคะ เต็มไปหมดเลยทุกคน <laughs> ไม่รู้จะรีวิวอันไหนก่อนนะคะ ซึ่งร้าน Lao Market นะคะ เป็นร้านที่วัน shopping บ่อยมาก หมายถึงว่าไปซื้อที่ร้าน Lao Market เนี่ยค่อนข้างจะ ทุกครั้งนะคะที่ไปเดนเวอร์นะคะ ไม่ได้ไปร้านเอเชียร้านอื่นนะคะ อ่าเป็นร้านไม่ค่อยใหญ่นะคะ ถือว่าร้านแบบอ่า medium size นะทุกคน แต่ว่าได้ของที่เราอยากได้นะคะทุกคน มันมีร้านเอเชียที่แบบใหญ่ๆอยู่ เหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันไม่ได้ไปวันชอบ Lao Market มากกว่านะคะ เพราะว่า <laughs> มัน หาง่ายอะของนะทุกคน วันก็จะมีนะคะ เดี๋ยววันให้ดูนะคะ มีอะไรบ้าง มีหุ้ยเต็มไปหมด ได้ข้าวเหนียวมาสามกระสอบใหญ่ๆเลยนะทุกคน ซึ่งแฟนวันปกติจะออเดอร์ข้าวเหนียวจาก Amazon ใช่ไหม เพราะว่าแต่ว่ามันแพงมากเลยนะทุกคน แล้วก็ กี่พาวไม่รู้ตั้งแบบ เกือบเป็นยี่สิบกว่าเหรียญอะทุกคน ไม่แบบไม่ไม่เยอะมากนะ คูเปอร์คูเปอร์อยากรีวิวช่วยมามี่เหรอลูก <laughs> เดี๋ยววันจะรีวิวให้ดูนะคะทุกคน อันนี้ อันนี้นะคะเป็นซอสอ่าที่ จิ้มกับซีฟู้ดนะคะ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นซอสที่เราแบบกินซีฟู้ดแล้วเราเอามาจิ้มมานะทุกคน นี้นะคะก็ได้มาสี่ขวดสี่ขวดนะคะทุกคน แล้วก็ได้อ่า ซอสนะคะ มา ได้เยอะอยู่เหมือนกันทุกคนแล้วก็เอ๊ะหาที่ไหน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยววันจะเอาออกมาแต่ละ แพ็คดีกว่านะ เอาเป็นขวดก่อนนะคะ ซอสภูเขาทองนะคะ ฝาเขียวนะทุกคน <laughs> แล้วก็ มีน้ำมันหอย นะคะที่วันได้เนาะ เอ้ยคูเปอร์แล้วก็น้ำ ซุกี้นะคะ น้ำปลา น้ำปลายี่ห้อนี้นะทุกคน วันชอบเพราะว่ามันอร่อยดีแล้วก็กลิ่นมันไม่ค่อยแรงนะทุกคน ก็ได้มาสามขวดนะทุกคน นี่เลย <laughs> ไปทีก็นานๆไปทีนะทุกคนไม่ได้ไปบ่อยๆอย่างที่วันพูดนะเนาะ วันทำงานด้วยแล้วก็ไม่ได้มีเวลาไปด้วยนะคะ ส่วนใหญ่วันเวลาทำอาหารมันก็จะแบบ อ่า ผสมผสานระหว่างอเมริกันกับไทยนะคะ ส่วนใหญ่ก็ ไทยอ่ะแบบทำอาหารไทยแท้ๆนี่ก็จะเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ ที่วันปลูกผักแล้วก็ได้ผักจากสวนเรามาทำกินนะคะ นี่นะคะปลาร้า อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้ใครนะทุกคน ได้ปลาร้าพี่ไม้มาสองขวดนะคะ แล้วก็ ปลาร้าสุนารีนะคะ วันเพิ่งไปเห็นนะทุกคนไปเห็นที่ร้านไทยเอ่อร้านลาวนะคะ ก็หมดไปถุงหนึ่งอันนั้นแค่ถุงเดียวนะทุกคน เดี๋ยววันจะให้ดูอีก แล้ววันก็ได้ หน่อไม้กระป๋องนะทุกคน เดี๋ยวนะ แกะก่อนนะทุกคน กล้องค่อนข้างจะไกลนิดนึงนะคะ แฟนวันไปอาบน้ำมันก็เลยขอรีวิวก่อนเลยนะคะ หน่อไม้กระป๋องนะคะ วันไม่รู้ว่าอร่อยไหมอันนี้นะ ก็ลองซื้อมาทานดูนะคะทุกคน แล้วก็ มีแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นหน่อไม้กระป๋องที่เป็นแบบอ่าสามารถเอามาผัดใส่ไก่ได้นะคะ วันเป็นคนชอบกินหน่อไม้นะทุกคน นี่ยี่ห้อนี้นะคะ อร่อย วันเคยวันเคยซื้อมากินแล้วนะคะ แล้วก็ได้ <laughs> กระเทียมนะคะ กระเทียมที่เขาทอดอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ เจียวกระเทียมกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ได้เอ่อ เขาเรียกอะไร กะทินะคะกะทิอ่ะที่เอามาทำพวกแกงเขียวหวานแกงแกงแดงอะไรพวกนี้นะคะ ก็ได้มาอย่างละขวดนะคะทุกคน แล้วก็นี่เลย ได้กล้วยตากใช่ไหม กล้วยตากเนี่ยทุกคนได้มาสองกล่องนะคะ ก็เอามากินแบบเป็น snack นะคะกล้วยตาก สองกล่องนะคะทุกคน โอเค เสร็จแล้ว น้ำยะนางนะคะ ทุกคนมันเป็นกระป๋องวันจะลองเอามาใช้ดูนะคะ ปกติวันไม่ค่อยได้ซื้อใบยะนางที่มันอยู่ในกระป๋องนะคะ ปกติถ้า summer ใช่ไหมวันก็ใช้ใบถั่วนะคะ หรือใบพริกนะคะ เอามาตำเป็นยะนางนะทุกคนนะมันก็ได้เหมือนกันนะ แต่วันนี้วันไปเจออันนี้วันก็เลยซื้อมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้อะไรรู้เปล่า Red Curry นะคะ แกงแดงแล้วก็แกงเขียวหวานนะคะ พริกนะคะ อันนี้มาอย่างละอันนะทุกคน โอ้แล้วก็ได้วุ้นเส้นยี่ห้อนี้มานะ <laughs> วุ้นเส้นนะคะ ทุกคนก็เอามาหนึ่งห่อ แล้วก็วันได้แหนม แหนมใช่ไหมเนี่ย ได้มาประมาณสี่แพ็คนะคะ ลองเอามากินดูนะทุกคน แล้วก็ได้ปอเปี๊ยะทอด ปอเปี๊ยะแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ อันนี้สองแพ็คนะคะทุกคน จะลองเอามาทำดูนะคะ ปกติวันไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเอามาลองมาทำดูอ่าเยอะทุกคนแล้ววันก็ได้ลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นปลาทุกคน วันเอามาหลายแพ็คมากเลยเพราะว่าแฟนมันชอบกินนะคะ ลูกชิ้นปลานะคะทุกคน แล้วก็มีลูกชิ้นที่มันผสมนะคะ อย่างนี้นะคะ ได้มาหลายแพ็คอยู่เหมือนกันทุกคน ลูกชิ้นปลาอ่าแล้วได้กุ้งนะคะ เอามาตำใส่ส้มตำวันนี้วันได้มะละกอมาสองลูกนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะคะ ลูกชิ้นกุ้งทุกคน ลูกชิ้นที่ผสมนะคะ มีปลา มีกุ้ง มีอ่าเขาเรียกอะไรนะ โทฟูอยู่ในนี้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยววันจะให้ดูใกล้ๆนะคะ หลังจากวันโชว์แบบนี้แล้วนะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นกุ้งนะคะทุกคน ได้มาเยอะมาก แล้วก็มีลูกชิ้นหมูนะคะ ลูกชิ้นหมูนี่แฟนวันบอกว่า ไม่ต้องซื้อก็ได้มั้งว่าเธอทำอร่อยกว่าที่ขายที่ <laughs> ร้านนะครับ มันก็เลยลองซื้อไปกินดูนะคะ บอกแฟนว่าลองลองกินดูว่าเขาจะเอ่อเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะชิมดูนะคะ ว่าจะอร่อยไหม เพราะว่าแฟนมันบอกว่าวันทำอร่อยกว่านะทุกคน โอ้ ได้มาประมาณนี้ แล้วก็ได้ กุนเชียงนะคะ กุนเชียงอันนี้แบบ เอ่อ วันเอามาผัดใส่ข้าวนะคะ เป็นข้าวผัดกุนเชียงใส่กุ้ง แล้วก็ใส่เอ่อ pineapple สับปะรดอะนะคะทุกคน แฟนมันก็ชอบ แกก็ซื้อมาเยอะเลยนะคะ คือแฟนมันค่อนข้างจะ ชอบกินอาหารไทยนะทุกคน เขาก็จะซื้อค่อนข้างเยอะ หน่อยนะคะทุกคน อ้อประมาณนี้ทุกคน นี่พวกอาหารแช่แข็ง ที่ได้มา เดี๋ยววันจะรีวิวให้ดูใกล้ๆนะทุกคน ให้วันเอาออกจากถุงก่อน ก็ได้ปลา ปลาตัวเล็กนะคะ ปลากรอบใส่อะไรนะ ที่เป็นงานะคะ ก็ได้มาประมาณนี้ สองขวด แฟนมันหยิบให้นะ อุ้ยสามเลยเหรอ เขาซื้อมาสามเลย โอ้โอ้ยังมีอันนี้อีกหน่อไม้อีกกล่องนึง อีกกระป๋องหนึ่งนะคะ อืม ทุกคน เหนื่อยมากเลย ขับรถไปกลับนะ แฟนมันขับรถไปกลับประมาณ แปดชั่วโมงอ่ะทุกคน นี่ก็เป็นหน่อไม้อีกนะโอ้ซื้อมา มากกว่าสอง เยอะมากเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บนะคะ ที่เอามา ทำกับข้าวนะทุกคน อันนี้ ก็มี นี่ฝาเขียวด้วยนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะ โอเค โอ้แฟนวันซื้อนี่มาตั้งสามแพ็คเลยอ่ะทุกคน แล้วก็วันก็จะมี อ่าเดี๋ยวแกะก่อนนะคะทุกคน วันนี้เห็นเขาบอกว่าของลงนะคะ วันไม่ทราบเหมือนกันเห็นเขาบอกว่าของลง ก็เลยได้ของแบบสดๆมานะคะ นี่ก็พริกเป็นพริกป่นนะคะ มาจากประเทศไทยเลยนะเนี่ย Product of Thailand นะคะ แล้วก็วันได้แบบมาม่าทุกคน มาม่าแบบเยอะมาก เดี๋ยวจะแกะให้ดู อันนี้วันซื้อ ผงปรุงรสแบบเป็นน้ำตกมานะคะ ก็สองห่อนะคะ วันไม่ได้ซื้อเยอะเพราะปกติวันทำเอง ข้าวคั่วอะไรเงี้ยวันจะทำเองนะคะ ก็เลยซื้อมาลองดูนะคะ ก็ได้มาม่านะคะทุกคนเยอะมาก <laughs> ไม่รู้รสอะไรเป็นรสอะไรนะ วันผสมปนเปกันมา เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูใกล้ๆนะคะ ให้วันออกมาม่ารสแบบเส้นเล็กนะคะ อย่างเงี้ยอร่อยนะคะทุกคน เส้นเล็ก นานๆจะได้กินทีนะทุกคน วันก็ เนาะ อีกอย่าง นานๆจะได้ไปนะทุกคนบางทีก็เป็นเป็นปีอย่างที่มันบอกนะคะ ไม่ได้ค่อยขับรถไปบ่อยๆโคโลราโดเดนเวอร์โคโลราโดนะคะก็ใช้เวลาขับรถไปประมาณ สามสี่ สี่ชั่วโมงนะคะไปกลับก็ประมาณแปดชั่วโมงนะทุกคนเจ็ดแปดชั่วโมงอ่ะ คือค่อนข้างจะ นาน คูเปอร์ก็เป็นเด็กดีมากเลยทุกคนกลับมา ไม่ขี้ไม่เยี่ยวไม่อะไรในในบ้านเลยนะคะเขารอมาถึงนะก็ปล่อยเขาออกไปวิ่งเข้าห้องน้ำเลยทุกคนอันนี้ก็เป็น เอ่อ ที่เราเอามาทำก๋วยจั๊บอะนะทุกคนเป็นเส้นแบบใหญ่ เดี๋ยวเราต้องเอามาต้มก่อนนะคะวันนี้ก็ได้มานะทุกคน เยอะมากเลยค่ะ ที่สำคัญอะไรรู้ไหม วัน ขนมจีนนะทุกคนขนมจีนวันก็ซื้อขนมจีนมาด้วยนะคะซึ่ง ก็ค่อนข้างจะ เป็นยี่ห้อนี้นะคะ จริงๆซื้อจากน้องที่อยู่ใกล้ๆกันก็ได้นะคะแต่พอดีวันไปเดนเวอร์มันก็เลยซื้อมาด้วยเลยนะคะ เนี่ยทุกคนขนมจีนนะคะ วางตรงไหนดี เต็ม นี่เลย เต็มโต๊ะ <laughs> ขนมจีนทุกคน เอ้ย เยอะมาก ก็นานๆไปทีนะทุกคนเขาได้เส้นอ่า ก๋วยจั๊บใช่ไหมก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บยวนนะทุกคน มาห่อหนึ่งนะคะห่อเล็กๆนะเอาลองกินดูนะทุกคน เขาก็ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นแพ็คใหญ่เลยนะคะทุกคนเขาบอก เส้นก๋วยเตี๋ยวสะอาดเหนียวนุ่มนะคะอันนี้ อ่า เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะคะประมาณสิบ สิบดอลลาร์ก็ สามร้อยกว่าๆนะคะ ซึ่ง แพงไหมบ้านเราแพงเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนานๆมันไปซื้อที เดี๋ยวเอาถุงเก็บกันนะคะ แล้วก็อะไรรู้ไหมทุกคน วันได้ผักขะแยง เนี่ยวันจะเอามาแกงใส่หน่อไม้นะทุกคนเป็นคนที่ชอบกินหน่อไม้มากนะ แล้วก็อะไรรู้ไหม แฟนมันได้ฟักทองนะทุกคน เขาชอบกิน แกงแดง ฟักทองนะวันก็บอกว่าเรามีฟักทอง <laughs> ที่เราปลูกนะคะก็ประมาณลูกนึงนะคะที่เหลือจากอ่า ลูกเห็บแล้วก็อากาศเย็นนะคะแต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาซื้อแบบนี้ไป อ่าเลยเพราะว่าแกชอบกินนะคะแกก็ซื้อมาทั้งสามลูกนะทุกคน สามลูกใหญ่ๆ เลือกเองเขาเลือกเองนะคะ โอเค แล้วก็ วันได้อ่าฮะ ให้ดูทุกคนมะละกอ จริงๆอ่ะวันไปร้านลาวนะทุกคนแกจะมีอ่ะ มะละกอที่เขาตำส้มตำเสร็จแล้วขายเป็นกล่องๆนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่มีนะคะวันก็เลยได้มาแบบลูกแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยววันจะเอามาตำเองนะคะ นี่สองลูกนะคะ คูเปอร์ Can I help mommy? แล้วก็ เห็ดนะคะทุกคนเห็ดเข็มทอง เดี๋ยวจะเอามาแกงหรือเอามาผัดนะคะทุกคนก็มีเห็ดด้วยนะวันนี้ เห็ดออริจิหรือเปล่านะทุกคนใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้สามเหรียญกว่าๆนะทุกคน สามเหรียญก็เป็นร้อยกว่าบาทนะ เยอะมากแล้วก็ได้ ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดมาสองแพ็คนะทุกคน นี่เห็ดเข็มทอง ตู้วันจะพอใส่ไหมทุกคนแล้วก็มีเห็ด อันนี้ เห็ดเห็ดนางรมหรือเปล่าทุกคนอย่างเงี้ยเป็นแพ็คแบบเนี้ย เนาะ อย่างนี้นะคะ แล้ววันก็ได้ข่ามานะทุกคน ข่านี่เอามาทำ ใส่ต้มยำเนาะ วันเนี้ยครั้งแรกนะที่วันซื้อข่าแบบนี้นะทุกคนปกติวันไม่ค่อยเห็นนะ และที่สำคัญวันปลูกพริกอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันไม่ค่อยเผ็ดมาก วันก็อยากได้แบบ เผ็ดๆแบบนี้นะ แต่ไม่ได้กินเผ็ดเยอะนะคะทุกคนตอนนี้กินเผ็ดมากไม่ได้วันก็ได้พริกมานะทุกคนพริกสดๆนะคะเดี๋ยววันก็จะพยายามจะเก็บเม็ดไว้นะทุกคน ห่อตั้งเกือบแบบสี่เหรียญนะทุกคนเนี่ยสามจุดเก้าเก้า สามจุดเก้าเก้าเหรียญนะคะวันได้มาเยอะเหมือนกันนะคะมันก็จะแช่ช่องฟรีซไว้นะทุกคน เนี่ย สามเหรียญเก้าเก้าก็สี่เหรียญนะทุกคนเลย ซึ่งวันก็ จ่ายไปค่ะ นะทุกคนนานๆไปทีนะ โอเค แล้วก็วันได้แล้วก็ หน่อไม้ต้มนะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนี่ หน่อไม้ต้มใส่ถุงแบบนี้นะคะวันชอบ มันเป็นหน่อไม้สดนะคะแล้วก็เขาเอามาต้มใส่ ถุงพลาสติกนะคะ เยอะเลยทีเดียวทุกคนมันได้มาสามแพ็คนะคะตู้เย็นวันสงสัยจะใส่ไม่ได้นะ มันเยอะจัดนะทุกคน แล้วก็สามแพ็ค ซึ่ง นานๆเราจะได้กินหน่อไม้แบบนี้นะทุกคนก็เลยซื้อมาเยอะเลยนะคะ หนึ่งสองสามสามแพ็คเลยโอเคเดี๋ยววันจะรีวิวให้ดูแบบชัดๆนะทุกคนเดี๋ยวจะ เอากล้องมาใส่ตรงนี้เลยนะว่ามีอะไรบ้างนะคะคือเต็มโต๊ะหมดเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวนี่แฟนเราซื้อมาแบบกระสอบใหญ่มากแล้วทุกคน ก็ อันนี้สามกระสอบ สามกระสอบนะคะทุกคนกระสอบเท่าไหร่ไม่รู้อะ
ห้าสิบพาวนะทุกคน สามกระสอบก็ร้อย ร้อยห้าสิบพาวเลยนะทุกคนวันก็จะกินได้ เป็นปีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ซึ่ง เยอะมากๆอ่าทุกคน อะไรหรือเปล่าแฟนวันชอบอันนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคน นะ วันทำเองก็ได้นะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้มีเวลาทำเนาะก็จะเยอะประมาณนี้นะทุกคน คือเต็มไปหมดเลย นะคะ ก็เดี๋ยวหาที่ ใส่นะคะทุกคน นานๆจะได้ไปทีเนาะมันก็แบบ ไปเหมามา <laughs> ราคาแล้วมันจ่ายวันนี้นะทุกคน หกร้อยเก้าสิบสามเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะ ก็ประมาณเจ็ดร้อยเหรียญนะทุกคน แต่วันไม่ได้ไปช็อปบ่อยๆนะคะ นานๆจะไปทีนะคะ มันก็เนาะค่อนข้างจะแพงวันนี้ทุกคน เนาะ เฮ้ย ดูสิทุกคน นี่ได้ได้วันหยุดก็รีบไปเลยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของแฟนวันวันแรกนะคะ จริงๆวันหยุดก่อนแฟนประมาณสองวัน นะคะ ก็วันจันทร์อังคารวันพุธเขาก็เริ่มหยุด แฟนวันหยุดประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ส่วนวันก็ หยุดอาทิตย์กว่าๆทุกคน นี่เลยทุกคน นะคะ เยอะมากๆ สะใจที่ข้าวเหนียว <laughs> แฟนวันแบบซื้อข้าวเหนียวให้นะคะ
ก็จะประมาณนี้นะคะ เยอะมาก วันนี้ก็จ่ายไปเกือบเจ็ดร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะทุกคน กว่าจะหาตังค์ได้เจ็ดร้อยเหรียญทุกคน แต่ว่านานๆเราไปทีนะคะทุกคน ซึ่งถามจริงว่าแพงไหมมันก็ แพงนะคะ ของมันขึ้นด้วยนะทุกคนอีกอย่าง เราไม่ได้ไปบ่อยๆเนาะ ก็ได้มาประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้วันก็มารีวิวของที่วันซื้อมาจาก ร้าน Lao Market นะคะ เป็นร้านขายของเอเชียเราเนาะ ยังไงขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมวิดีโอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกับวันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ